ส่งกำลังใจให้สำหรับลูกๆทุกๆคน ที่เดินตามฝัน ในวันที่สำเร็จเราพอบ่ได้อยู่นำลูกชายคนนี้คือ ดี เอ็น เอ ของพ่อครับ สายเลือดนักสู้ผู้บ่ยอมแพ้แม้ต้นทุนต่ำแต่เศร้า ทำเพื่อครอบครัวอยู่สุขสบาย สู้แดดสู้ฝน เป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอเพียงแค่ให้ ลูกอยู่ดี กินดี นั่นทุกก้าวยาว พอขีดเส้นทางให้ลูกบ่มีคำว่าทุกข์ ลบลบคุกคานาปี จนฮอดฝั่งฝัน หลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ย้อนบ่มีพ่อ ร่วมดีใจ เป็นจังได ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดี เอ็น เอ จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู้จนฮอดจุดหมาย แอบนอนห้อง มาถึงเส้นชัยแล้ว บอก ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแค่ลูกว่าลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา
ถือบ่ได้ถือจังซี่
เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู
หมอให้ไปรักษาอยู่แต่บ่ได้รักษา
มาหอดมือนี้ สิ่งที่ลูกเห็นพ่อคงรับรู้
ถือหยังก็ตามที่สั่น
สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ยามใดพ่อ ดี เอ็น เอ พอสิโอบกอด ยามใดคิดฮอด สายเลือดนักสู้ยังสูบฉีดหล่อเลี้ยงทุกลมหายใจ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดีเอ็นเอ จากพ่อ ส่งข่าวมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสาลูกเป็นคนสู่จน หอดจุดมา แอบนอน มาถึงเส้นชัยเรา บอก ผู้เป็นทุกอย่าง ว่าแต่ลูกบ่ลำบาก ที่โลกที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็น มาหอด สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่ออยู่ใน ดีเอ็นเอ คือหอดบ่เด คือหอดทุกลมหายใจ ที่พ่อวางไว้ ลูกสายเฮ็ดใด ละเด้อ ลูกชายคนนี้เฮ็ดได้แล้วพ่อครับ สี่สิบสองปีเต็มครับที่สาวน้อยเพชรแพงครับรวมลงโอข้ามมาก บ่คิดว่าสาวน้อยเพชรสิมาฮอดมื้อนี้เลยครับ ที่ขาดบ่ได้ครับขอบคุณแฟนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับที่สนับสนุน ให้การ support มาตลอดครับผม บ่ลืมพระคุณครับ คิดฮอดพ่อผู้ก่อตั้งครับ เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่งบ่ ดีเอ็นเอ จากพ่อ ส่งต่อไปลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จน หอดจุดมา แอบนอน มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บอก เสียงเสียงเสียง โอ้ อบอุ่นเลย จบแบบเท่ๆจำได้อยู่เลย จบแบบเท่ๆยามออกเพิ่นเว ความหักสองเรา ยินดีนำ กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลง ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้ ให้ให้สู้ จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ้ม หัวใจ สำได้
รอรอ เอ้ยแม่เอ้ย
ว่า
มันสั่งทิพย์มาอีกแล้วสองแสนใบตัวละแม่ หนักไข่ออกคอยกระบ่ได้เล่นบักปอบทางมึงเอ้ย มันน่ะบังคับให้คอยแจกทั่วบ้านทั่วเมืองแจกน้ำวัดกับพ้องนั้นพาเน้นเจ็ดเท้ากับพ่อเวียนแจกแท็กซี่กับพ้องนั้นแจกได้แม่นสู่วัน อยู่ในรถหกล้อมีอยู่ประมาณห้าหมื่นใบ โจ ยมนินเอ้ย นอ
มาจะไหนเอ๊ะ
เอาละมาโปรโมทหนังตัว
ฮะ
โอ้ยผมว่าให้โปรโมทให้แล้วแจกจนมือมือหมดเลยไหม
ผู้ใดมีรถมีล่าเนี่ยเปี่ยวลังหานได้เลยนะครับวันนี้เราก็ให้ฟรีพี่น้องครับมีรถมีล่าประชาสัมพันธ์ซอยกัน
โอเคอันยุนี่มีฝรั่งอยู่บ่
เฮ้ยมีอยู่ในเพียพลังอะไร
แม่นบ่
โปรโมทฝรั่งยังบาทเนี่ย
May I purchase found they have the container Thai movie Thai or โจยมนิน subscription โจยมนินโอเค ขอบคุณคุณแม่ที่บริจาคยี่สิบบาทเดี๋ยวแถมโปสเตอร์เอาไปเลยไปเอาไปเลย